โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่จะปรับเข้ามาในวันที่ 6 เดือน 2 นี้นะครับก็หลังจากข่าวที่เขาบอกจะปรับ Zanis เนี่ยหลังตรุษจีนเนี่ยก็มาจริงๆนะครับสำหรับ patch ของ Zanis นะครับทำการ rework ทั้งตัวเลยนะครับมาดูว่าปรับอะไรกันบ้างนะสำหรับ Zanis ว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆ เรียกว่าไม่ใช่ตัวเดิมเลยก็ว่าได้นะฮะก็ดูมาทำความรู้จักกับ passive ใหม่ของ Zanis กันก่อนนะครับ passive ใหม่ของ Zanis เนี่ยจะสามารถเก็บ stack ได้6 stack นะครับซึ่งการเก็บ stack เนี่ยไม่ได้ต้องสะสมจากการฆ่าและมันสะสมจากการล้าง skill ของตัวเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราค่อยอธิบายต่อนะ passive มันเก็บเพิ่ม6 stack นะครับแต่ stack เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 15-29 ตามเลเวลนะครับแล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีฟังไม่ผิดครับระยะการโจมตี Zanis จะมี buff ตีไกลมากขึ้นนะครับ35 หน่วยนะครับถ้าเก็บเต็มก็ตีไกลขึ้นประมาณ 210 หน่วยก็ประมาณ 2 เมตรนิดๆก็ไกลอยู่แล้วก็ได้ตีได้มันรวมๆแบบ300 เมตรอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนไกลกว่ามาหลอกหน่อย feeling กับเอนโซอะไรเงี้ยดอยไม่มั่นใจอาจจะไกลขึ้นมาหน่อยไม่ได้ไกลเท่า carry แต่ก็ไกลขึ้นทำให้ตัวมันเนี่ยตีได้ง่ายมากขึ้นนะครับแล้วพลังโจมตีเนี่ยก็ได้มากสูงถึงประมาณ 170 กว่าๆนะครับก็คือได้เยอะมากเหมือนกันถ้าเราเก็บ stack ได้เต็มเวลเต็มอ่ะส่วนวิธีการได้ stack คืออะไรทุก skill ของ Zanis เนี่ยจะสามารถล้าง CC ได้นะครับล้างได้หมดเลยจะเป็นท่า 1 ท่า 2 ulti นะครับกดแล้วล้าง CC ได้หมดเลย ถ้าเกิดตัวของ Zanis ล้าง CC แบบเบาได้ก็คือ CC ประเภทแบบว่าเดินไม่ได้ใบ slow นะครับสามอันนี้นะถ้าล้างได้นะครับจะได้รับ1 stack นะครับแต่ถ้าเกิดล้าง CC หนักได้อย่างเช่น stun กระเด็นถอยหลัง แช่แข็งนะครับแข็งเป็นหินโดน taunt โดนถีบกระเด็นนะครับอะไรก็ตามโดนยกอะไรก็ตาม knock up knock back เอาหมดนะครับล้างได้นะครับได้2 stack ไปเลยนะฮะก็ถือว่าเป็น mechanic ที่น่าสงสัยมากๆนะว่าเราจะเล่นยังไง มันไม่ใช่ตัวเล่นง่ายแล้วเพราะเราต้องล้าง CC ก็ทำให้ตัวของเราได้ stack นะครับเพราะงั้น Zanis เนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ตัว CC หนักๆเลยก็ว่าได้นะมันจะเก่งมากขึ้นเป็นพิเศษนะเวลาเจอตัว CC เพราะมันสามารถล้าง CC เพื่อสู้ได้ไง มันจะแบบว่าโดดเด่นเป็นพิเศษนิดหน่อยนะครับก็คือแบบว่าพอเขา CC มาเราล้างปุ๊บเราได้ stack ตีแรงตีไกลไงยิ่งเขาใช้ CC มาอีกเราก็ล้างปุ๊บได้ตีแรงตีไกลมาอีกน่าสนใจมากๆนะสัตว์ตัวของ Zanis นะฮะมาต่อให้ skill 1กันบ้างนะฮะโอเคบอกก่อน passive เนี้ยอยู่ได้ 6 วินะครับโดยคาดเดาว่าถ้าจะเลี้ยง stack ต่อไปเนี่ยต้องล้าง CC หรือต่อ stack ให้ได้ภายใน 6 วินี้นะก็จะเก็บ stack ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้มาที่ skill 1กันบ้างครับ skill 1ก็เหมือนเดิมครับกดแล้วล้าง CC ได้นะครับแล้วก็จะวิ่งเร็ว 60% เมื่อก่อนวิ่งเร็ว 50%นะแล้วค่อยๆช้าลงนะครับเหมือนเดิมก็คือวิ่งเร็วขึ้น 10%นะครับแล้วก็พอกดใช้ปุ๊บเนี่ยจะ reset แอนิเมชันการตีนะครับแล้วก็ตีแรงขึ้น 400คูณ 100% AD เป็นเวลา 4 วิ cooldown ก็อยู่ที่ 9 วิถึง 7 วิน่าจะคล้ายๆเดิมไม่ต่างมากแต่ไม่มี slow ในท่า 1 แล้ว ในส่วนของท่า2นะครับสร้าง damage เหมือนเดิมตีเป็นวงเหมือนเดิมนะครับ damage 200ถึง375 ไม่แรงเท่าไหร่บวก 80 พลังโจมตีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้โดนนะครับก็จะ slow ศัตรู 50%แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้โดนฮีโร่ใช้โดนมอนเนี่ยก็จะตีเร็ว 200%กับดูดเลือด 20-40%ถ้าใช้โดน creep นะครับจะดูดเลือดได้แค่ครึ่งเดียว แล้วก็ตีเร็วได้ครึ่งเดียวก็คือ 100%กับดูดเลือด 10%ถึง 20%นะพูดง่ายๆคือถ้าใช้โดนลมอ่ะก็จะไม่ได้โหดเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าถ้าใช้โดน creep โดนอะไรบ้างเนี่ยก็จะตีเร็วดูดเลือดแรงเหมือนเดิม แต่ดอยมองว่าตีเร็ว 100%ก็ยังถือว่าเยอะมากอยู่ดี ไม่ได้ถือว่าอ่อนเลยก็โอเค ยังเป็น skill ใช้ตีป้อมได้ดีอยู่นะครับข้อดีคือมันให้ slow มา 50% 3 วิถือว่านานมากนะครับแล้วก็ slow เยอะมากเหมือนกัน cooldown เนี่ยให้มาดีมากเลยนะครับอยู่ที่ 7 วิถึง 5 วินะครับอัพเต็มเนี่ย5วินะ cooldown ใช้รัวๆได้นะอย่างที่ดอยบอกไปว่าทุก skill ตัวของ Zanis เนี่ยสามารถล้าง CC ได้เพราะงั้น skill 2 Zanis ก็เป็น skill ที่ล้าง CC ได้ดีมากๆหนึ่งท่าเหมือนกันนะครับอันนี้พูดไว้ก่อนนะตรงนี้นะโอเค มาดูที่ ulti กันว่า ulti น่าจะไฮไลท์สุดเลยนะฮะอันนี้ดอยยังไม่รู้ว่ามันปรับมาจะเป็นยังไงบ้างนะ Zanis เนี่ยจะกระโดดแล้วก็ล็อกเป้าหมายนะครับแล้วทำการผลักเป้าหมายลอยขึ้นนะครับ 0.75 วิก็ stun ศัตรูนะครับแล้วเขาบอกว่าโดนได้มากกว่า 1 ตัวด้วยนะครับทุกฮีโร่ที่โดน skill นี้จะได้ passive 1 stack ถ้าดอยเข้าใจไม่ผิดไอตัว ulti เนี่ยน่าจะเก็บ stack ให้ passive ธรรมดาเราได้นะครับ1 passive ตามจำนวนฮีโร่ที่โดน ulti เนาะเพราะงั้นถ้า ulti โดนหลายตัวก็ได้ up stack เยอะนะครับน่าจะง่ายประมาณนั้นเพราะงั้นก็วิธีการเก็บ passive เราจะมี 2 แบบคือการล้าง CC กับการ ulti ให้โดนหลายตัวนะครับโดนตัวเดียวก็ได้ได้1 stack แล้วเพราะงั้น ulti เนี่ยนอกจากใช้ล้าง CC ได้ด้วยเนี่ยก็ยังใช้เพิ่ม stack ได้ด้วยนะครับ damage เนี่ยถือว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลย200ถึง400 damage เป็น damage จริงนะครับบวก 100% late game ก็ยังไม่แรง ulti นี้ไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามีการ slow ให้ 30% นะครับแล้วก็อยู่ 3 วิเหมือนกัน slow เยอะเหมือนกันนะสำหรับตัวของ Zanis นะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับมาให้ก็คือ Zanis นะครับทุกการโจมตีที่สร้าง damage ให้ศัตรูนะครับจะสามารถสร้างความเสียหายได้ 3% ของ max เลือดศัตรูเป็น true damage นะ5วิ part นี้น่าสนใจมากตรงที่มันบอกว่าอะไรก็ได้ที่สร้าง damage ได้จะทำ damage 3%ซึ่งดอยเนี่ยเคยถ้าใครจำไม่ผิดเคยดูคลิป Zanis ล้านวิวดอยบ้างนานมากแล้วนะครับไอ้เมื่อก่อนเนี่ย passive อันนี้เคยอยู่ในคลิปของ Zanis ของดอยนะครับก็คือมันไม่รู้จะเป็น bug หรือเปล่าก็คือ damage ทุกอย่างที่ Zanis มันสร้างได้มันดันทำเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถูกไหมไอ้ตอนนั้นเนี่ยก่อไฟมันเผานิดเดียวแต่มันสร้าง damage 3%ได้ซึ่งมันแรงมากเข้าใจว่าคือเผาทุกวิไงแล้วมันก็ 3% 3% 3% ยังไม่รวมการตีธรรมดาอีกเพราะงั้นมันเพิ่ม DPS ให้ตัวของ Zanis ได้เยอะมากดอยไม่มั่นใจว่าการที่ Zanis ออกแบบ Agony ดอออกแบบก่อไฟอะไรเงี้ยมันสามารถทำเพิ่ม damage 3%นี้ได้ไหมแต่ถ้ามันเพิ่มได้บอกเลยว่าอันตรายมากๆนะต้องรอดูเลยนะสำหรับตัวของ Zanis ในตัวส่วนของ ulti อันนี้นะจะแรงไม่แรงอยู่ที่อันนี้แหละ cooldown ก็ยังถือว่านานอยู่พอสมควรนะ22 วิถ้าออก cooldown ดีๆก็อาจจะได้ประมาณ 40% 15 วิก็ถือว่ายังมี cooldown ค่อนข้างนานอยู่นะครับก็ไม่ได้ cooldown ไวมากนะแต่ก็ถือเป็น skill ที่อันตรายเหมือนกันอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Zanis ก็ถือว่าปรับเยอะมากๆนะโดยสรุปสั้นๆก็คือมันเป็นตัวที่เน้นเก่งกับพวก CC นะจะเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่เราล้าง CC ได้เยอะไหมนะครับตัวไหนที่แบบเราเจอ fighter ที่มี CC เยอะเจอเยน่าเจออะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันมี CC อย่างเงี้ยแล้วเราล้างได้เนี่ยบอกเลยว่าเราจะทำให้เราสู้ได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็เก่งมากขึ้นเวลาดวลนะครับฟอร์ลงฟอร์เรนเงี้ยมี slow มี stun อะไรเงี้ยก็อาจจะโดนเราสู้ได้เหมือนกันใครจะไปรู้นะฮะประมาณนี้โอเคมาต่อที่ตัวของเคนกันบ้างครับเคนเนี่ยได้รับการ nerf ช่วงต้นเกมงั้นดอยสรุปง่ายๆเลยอ่านสเกลไปเราอาจจะงงนะฮะคือสเกลเนี่ยมันเปลี่ยนจากAD ธรรมดากลายเป็นโบนัส AD เพราะงั้นต้นเกมเนี่ยพลังโจมตีที่เรามีมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยมันจะไม่ช่วยบวก damage ให้ skill เรานะครับเราจะได้พลังโจมตีจาก rune อย่างเดียวถึงแม้ตัวคูณมันจะดูเยอะขึ้น นะครับมันจะดูแรงขึ้นจริงแต่ว่าในการคำนวณจริงแล้วเนี่ยต้นเกมมันจะเบาลงเพราะว่าเนี่ย base เพิ่มมาแค่80แต่พลังโจมตีเราเนี่ยเมื่อก่อนมันคูณ9ไง 0.9 ถูกปะคูณ 90% พลังโจมตีเราเนี่ยต้นเกมดอยว่าน่าจะให้มาประมาณ150อะไรอย่างงี้เพราะงั้นพลังโจมตีหน้าได้มาประมาณถ้าเป็น damage skill 1ก็น่าจะแรงขึ้นประมาณ130หน่วยมันควรจะเป็น350อันนี้มันเหลือแค่300ซึ่งดอยมองว่า damage มันน่าจะเบาลงในช่วงต้นเกมนิดเดียวไม่เยอะแต่ late game ด้วยที่ตัวคูณมันเยอะกว่านะเพราะงั้น late game จะแรงกว่าอ่ะประมาณนี้สรุปสั้นๆนะซึ่งเป็นในทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2เหมือนกันแต่มีที่ปรับก็คือท่า2เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะสร้าง damage หลังจากที่เราแปะไว้เนี่ย 20% ของ max เลือดที่เสียไปอันนี้ปรับเหลือเป็น 10ถึง20 คือต้อง up level ก่อนถึงจะเริ่มแรงนะครับในส่วนของ Batarang ก็ทำให้ต้นเกมเนี่ยอ่อนลงค่อนข้างเยอะแต่ในส่วนของการรีเลือดเนี่ยรีเลือดได้ดีมากขึ้นนะเมื่อก่อนมันรี100ถึง200คูณ1 AD อันนี้เป็นรี300ถึง600คูณ1โบนัส AD ก็คือคูณเท่ากันแต่ว่าเป็นโบนัสกับเป็น AD เพราะงั้น AD มันก็จะให้ต้นเกมมาไม่เยอะหรอกต่อเลเวลก็ไม่เยอะเพราะงั้นดอยมองว่าก็จะทำให้ heal ได้มากขึ้นนะครับในการ buff ส่วนนี้ไม่ต้องรอ late game ด้วยนะครับ ulti ก็คล้ายๆกันดอยว่าช่วงต้นเกม damage ก็จะเบาลงนะครับ late game จะแรงขึ้นมากๆเลยเพราะมันคูณต้อง 2.4 นะครับเมื่อก่อนคูณ 1.7 นะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับเคนนะก็จะเก่งขึ้นในช่วง late game แต่อ่อนลงในช่วงต้นเกมนะครับประมาณนี้ในส่วนของน้องอีชานะครับเฟอร์บอลนะครับได้รับการ buff นะให้เลือดเยอะขึ้นตามสเกลเวทนะครับยิงเวทเยอะก็จะเลือดเยอะมากขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยเฟอร์บอลมันจะมีเลือด 3,000 บวก 275 ต่อเลเวลแล้วก็คูณด้วยพลังเวทคูณ 1.36 นะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นคูณ 2 เลยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเวท 1,000 ได้เลือดมา 1,360 อันนี้ถ้าเวท 1,000 จะให้เลือดเพิ่มมา 2,000 เลยเลือดก็เยอะขึ้นเยอะอยู่นะครับแต่ดอว่ามันก็ยังไม่อึดนะเพราะว่า late game มันยังไม่อึดมากไงเฟอร์บอลนะฮะแต่ว่ามันได้เกาะเพิ่มด้วยนะเมื่อก่อนได้เกาะที่ 0.32 อันนี้ได้เกาะเพิ่มกลายเป็น 0.4 เพิ่มมา 8% นะในส่วนของการเวทก็เพิ่มมา 6% เหมือนกันจาก 0.24 กลายเป็น 0.3 ก็คิดว่าเฟอร์บอลน่าจะอึดขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็ลด cooldown ท่า2มาวิหนึ่งยังไม่ได้คิดว่าเก่งเท่าไหร่นะฮะเพราะงั้นข้ามไปก่อนนะสำหรับอีชานั้นต้อง buff อีกนะฮะในส่วนของอาเลนนะครับเขาบอกว่า slow ตัวเองน้อยลงนะครับเหลือ 240 จาก 280 อาเลนก็น่าจะเดินพลิ้วขึ้นนิดเล็กน้อยตอนใช้ท่าหนึ่งไม่ได้คิดว่า buff เท่าไหร่ยังไม่พอ buff อีกอ่ะอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจใน patch นี้ก็คือรอริออนครับรอริออน passive รอริออนครับที่ช็อตเป็นวงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะทำ damage เพียง 1.3 ให้กับ creep อันนี้ปรับใหม่ครับรอริออนจะไม่มีผลนี้แล้วจะสร้าง damage ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยใส่ creep เพราะงั้นรอริออนจะเคลียร์ wave ได้ไวมากขึ้นนะครับบวกกับ passive การรีเลือดของรอริออนเนี่ยเมื่อก่อนรีเลือดอยู่1/3กับ creep แทบรีไม่ขึ้นเลยอันนี้รีเลือดอยู่1/2ก็คือ 50% ก็ถือว่ายังพอใช้รีเลือดได้บ้างบอกเลยว่าน่าสนใจมากสำหรับ part ที่มันทำ damage ได้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะงั้นรอยออนจะเคลียร์ creep ได้ไวมากๆนะครับยังไม่พอในส่วนของ skill 2ครับลอริออนครับเมื่อใช้งานอยู่กำลังบินจะกัน damage 50% นี่มันหยานเบอร์2ชัดนะครับถ้า2ลอริออนเนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นอมตะถูกไหมอันนี้ปรับมาไม่กัน damage แล้วอันนี้กลับมากัน damage เหมือนเดิม 50% ถือว่าน่าสนใจมากๆครับเพราะมันกันทั้ง CC แล้วมันก็กัน damage ด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับลอริออนเนาะ patch นี้ mage ตัวชนน่าจะได้กลับมาเล่นกันบ้างนะฮะส่วนต้นไม้ครับโดยสรุปสั้นๆครับเบาลงครับท่าหนึ่งเนี่ยสเกลของ AD เนี่ยน้อยลงจาก 0.75 เหลือแค่ 0.6 นะแต่ต้นไม้ไม่ได้ออกพลังโจมตีอยู่แล้วมันเลยไม่ได้มีผลมากนะส่วนท่า2เนี่ยเบาลงจากสเกล 1.0 กลายเป็น 0.8 หายไป 20% ก็ เบาลงนิดหน่อยแต่คือมันสเกลจากเลือดไงเพราะงั้นไม่ได้มีผลมากนะครับแต่ที่เจ็บในท่า 2 ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยยิ่งตบโดนหลายเป้าเนี่ย damage จะยิ่งเยอะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลายเป้าเนี่ยมันได้เป้าละ 6% สมมติตบ 5 เป้าก็ได้ต้องเท่าไหร่ 30% อันนี้ตบ 5 เป้าเหลือแค่ 25% เองก็คือจะเบาลงค่อนข้างเยอะถ้านี้ตบ 5 เป้ามันเหลือ 25% ก็เบาลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะทุกเป้าเนี่ยมันจะตบโดนตบเบาลงนะครับเพราะงั้นดอยมองว่าตัวอิฟเน็ตเนี่ยก็จะเวอร์น้อยลงนะครับแต่ยังคงเก่งอยู่ดีนะครับอ่ะประมาณนี้ละกัน ต่อมาในส่วนที่ทุกคนอาจจะสนใจน้อยหน่อยแต่ว่าฟังไว้ก็ดีนะครับในส่วนของการ nerf ตัวของ Object ในเกมนะครับอย่างมังกรถ้าเป็นมังกรตัวเล็กเมื่อก่อนช็อต creep เนี่ยอยู่ที่100บวก40 ต่อเลเวลโดน nerf เหลือแค่60บวก30 ต่อเลเวลแทนเบาลงเยอะครับเกือบครึ่งส่วนช็อตฮีโร่นะครับจาก50บวก20 ต่อเลเวลเหลือแค่30บวก15 ต่อเลเวลช็อตเบาลงมากนะครับเบาลงมากนะฮะถ้าเป็นอัน buff มังกรขั้น2นะเมื่อก่อนช็อตอยู่ที่150บวก50 ต่อเลเวลนะครับเหลือแค่100เดียวบวก40 ต่อเลเวลนะครับเบาลงเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ตัวของมังกรขั้น 2 ถ้าช็อตคนเมื่อก่อน 75บวก25 ต่อเลเวลเหลือแค่ 50บวก20 ต่อเลเวลเหมือนมังกรตัวเล็กเลยนะฮะแล้วก็ buff God Slayer นะครับได้รับเกราะน้อยลงนะจาก 15%เหลือ 12%นะครับแล้วก็ buff ช็อตฮีโร่จาก God Slayer เนี่ยเหลือแค่ 4%จาก 5%นะครับก็ทำให้ Object เนี่ยบทบาทกับเกมน้อยลงประมาณนี้แล้วกันนะสับสรุปใน patch นี้นะครับก็ Zanis ปรับใหม่น่าสนใจมากๆนะฮะเคนอ่อนต้นเกม late game เก่งขึ้นนะฮะเฟอร์บอลอีชาเฟอร์บอลอึดขึ้นนะครับอาเลน slow ตัวเองน้อยลงลอยอนเก่งครับน่าลองเล่นอิฟเน็ตครับ nerf นิดนึงนะครับประมาณนี้สับ patch นี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปกันด้วยนะฮะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน